ยี่สิบเถือพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบโอ้ เกือบบ่รอด เกือบบ่รอดพี่น้อง โอ้ย เดินโดนเห็ดเถือพี่น้อง โอ้ย โอ้เก็บเบิ้งเงาเขียนนี่พี่น้อง โดนได้ยึดพื้นทีหนึ่งพี่น้อง ออกกำลังกายอยู่ห้องน้ำพี่น้องมั้งนี่ บรรยากาศ สวัสดีพี่น้อง คลิปนี้ก็ ไปตัดเอาอัน งาพะคะมาแล้วก็งาชะอมนะพี่น้อง สองอันพี่น้อง เราเสียมาปลูกลงดินพี่น้อง เตรียมหลุมไว้แล้วพี่น้อง สองกิ่งพี่น้อง หลุมพี่น้อง ข้างต้นมะฮุ่งเลยพี่น้อง ปลูกซ้ำมันติดพี่น้อง ซ้ำหัวยามฝนพี่น้องสิปักซ้ำไว้เลยง่ายๆแบบง่ายๆเลยพี่น้อง ก็จะได้เอามาแช่น้ำ มุนไว้ก่อนพี่น้อง เนี่ยน้ำมุนไว้ก่อนพี่น้องจะข่าว น้ำมนต์พี่น้องน้ำวิเศษ สิทธิ์ซะเพอนี่ สิทธิ์ซะคนในคนเล็ดนี่นะสิทธิ์ซะพื้นนี่ เพชรชอบพี่น้อง แช่น้ำมนต์ไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย นี่สิไปปลูก สองต้นสองต้นพี่น้อง สองต้นสองต้น แช่ไว้ประมาณจัก เอาจากตะเวนตกดินนะพี่น้องไปยังปลูกพี่น้อง ประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยพี่น้อง เสียน้ำมูลไว้ หลังจากที่แช่น้ำได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วพี่น้องก็สิลงมือปลูกด้วยพี่น้องวัน แช่ น้ำเรียบร้อยพี่น้อง ฮอร์โมนพี่น้องแช่ฮอร์โมนเรียบร้อยแล้ว หนึ่งชั่วยามเลยพี่น้องแดดอ่อนลมตกเลย จะพาพี่น้องไปเราลงหลุมกันบ้าง เนาะเตรียมหลุมเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
โอ้มันจะไปซักซะหันมันสิมินทำมามันเยอะนะมาให้อยู่เถียงไรคุณ ต้องโซนคุณ
เนาะมันจะเกิดอยู่เลยลองเบิ่งเนี่ย เดี๋ยวลองเบิ่งพี่น้อง
จ้าสิแท้เลย
ปักง่ายๆเลยพี่น้อง เสียบลงไปเลย บ้านยังมาหนน้ำทีหลัง ติดริมแม่น้ำเลยต้นนี้ เกิดบ่เกิดกันแล้วแต่มันพี่น้องบ้านเอาลงดินเท่านั้น นี่แหละพี่น้องวิธีปลูกผักขะ ก็รอ เบิ่งอีกเป็นเดือนมาเลยพี่น้อง บ่ได้ใส่หยังพี่น้องเอาแต่ลงดินเลยพี่น้องปุ๋ยหยังบ่ทันได้ใส่หยังฝุ่นฝุ่นหยังบ่มี พี่น้อง เอาไงเขาปักซ้ำลงดินซะก่อนพี่น้อง ปักซ้ำลงดินหดน้ำไปหดน้ำมาหดจัง แต่ว่ามันติดแล้วก็จัง ทยอยใส่ทีละนิดทีละน้อยพี่น้อง คอยดูแลไปทีละนิดละน้อย นี่พี่น้อง ก็บ่ยากพี่น้อง ปักลงไปเลยพี่น้องไม่ต้องรีรอ ตัดจากต้นมาพังลิ้นไว้เลยพี่น้อง ง่ายๆหดน้ำมัน เดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาเอง ไม่ต้องไป อย่างมากมายพี่น้อง ขอแท้ว่ามันลงดินได้ก็ซ้ำนี่ก็โอเคเลยพี่น้อง เวลาน้ำมาพี่น้องน้ำท่วมพี่น้อง น้ำมากมาพี่น้อง ท่วมมันพี่น้องแล้ว จะลองเบิ้งพี่น้องต้นนี้สิใต้น้ำไม้ริมพี่แล้วท่วมขึ้นมาพี่น้อง ลองเบิ้งพี่น้องปุ๊กลองเบิ้งนำกันลองเบิ้ง พี่น้องถ่ายรูปกันพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยบ้าน ง่าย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  โอ้ยปลูกแบบง่ายๆพี่น้องเลย หดน้ำบ้าน หดน้ำหดน้ำพี่น้อง น้อง บวยหนึ่งพอพี่น้อง โบยหนึ่งพอพี่น้อง พอไปพี่น้อง เอาละมาเลยพี่น้อง แดดลมลมตกเลย ถ้ารอลุ้นกันนะพี่น้อง สุดยอดเลยบ้านนะ ปลูกนี่แหละข้างนี่แหละดินสะนี่แหละพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนพี่น้อง เอาไว้พบพอกันคลิปหน้าพี่น้อง